นี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องค่ะพูดถึงเรื่องนี้นะคะท่านบอกว่าตอนนี้ก็ให้ทางกรมราชทัณฑ์ชี้แจงไปแล้วแต่กรรมการสิทธิ์อาจจะมองว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นการละเมิดใดอาจจะมองว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ของผู้ต้องขังโดยรวมหรือไม่ตรงนี้กำลังให้ทางราชทัณฑ์ติดตามอยู่ วันพ้นโทษของคุณทักษิณจะเป็นสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะคะเพราะว่าจากการรายงานของทางกรมราชทัณฑ์ก็คือเมื่อสามสิบเอ็ดสิงหาคมปีหกหกคุณทักษิณได้รับพระราชทานอภัยโทษเหลือโทษจำคุกหนึ่งปีก็เลยจะมาจบวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมไม่ได้เป็นวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมซึ่งวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมค่ะคุณทักษิณก็จะต้องไปรับใบบริสุทธิ์ทีนี้จะต้องไปรับด้วยตัวเองหรือว่ามอบอำนาจให้คนอื่นมารับแทนได้ไหมวันนี้ค่ะทางพันตำรวจเอกทวีบอกว่าตามแนวระเบียบก็คืออาจจะไปรับด้วยตัวเองหรือว่ามอบให้ผู้แทนไปรับก็ได้ใบบริสุทธิ์ก็เปรียบเสมือนใบแจ้งให้ทราบทีนี้พอได้มาแล้วแต่ว่าคุณทักษิณยังมีคดีมหนึ่งหนึ่งสองอยู่
ครับ
จะเดินทางไปต่างประเทศได้ไหมหลายคนอาจจะมีคำถามทางรัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าก็เป็นคนละคดีกันคดีมหนึ่งหนึ่งสองอยู่ระหว่างการพิจารณาก็จะมีกฎเกณฑ์ต่างๆที่ก็จะต้องขออนุญาตจากศาลค่ะ
เท่าที่อ่านในกสมอาจจะมองว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ของผู้ต้องขังโดยรวมหรือเปล่านะก็เลยจะให้กรมราชทัณฑ์ลงไปในในฐานะที่หน่วยงานนั้นก็อาจจะต้องไปติดตามดูการแก้กฎกระทรวงก็ต้องรับฟังความเห็นของประชาชนมันเป็นกฎหมายลูกส่วนประเด็นเรื่องการมุมมองเรื่องนี้ก็มีการสอบสวนและมีผู้ร้องไปที่ปปช.อยู่แล้วนะเราก็ไม่ไปก้าวร่วง
วันที่สามสามสิบนี้คุณทักษิณต้องไป
ทำไมใบบริสุทธิ์วันที่สามสิบเอ็ด
รับเองหรือเปล่าอะคะใบบริสุทธิ์
ใบบริสุทธิ์นะคะ
หรือหรือว่าส่งผู้แทนไปรับได้หรือว่ายังไง
เอ่อที่ไม่ได้ดูรายละเอียดถ้าถ้าในระเบียบคงจะเป็น พิเศษทนนะเพราะว่าเป็นเป็นพื้นที่พิเศษทนในระเบียบ อาจจะมีทั้งรับเองหรืออาจจะมอบอำนาจก็ได้
อย่างคุณทักษิณนี่ถือว่าได้รับใบบริสุทธิ์แล้วแต่คุณทักษิณยังเหลือคดีหนึ่งสองถ้าจะเดินทางออกนอกประเทศอะไรเงี้ยก็ต้องขออนุญาตศาล
คนคนละคดีครับ
คนละคดีแต่ว่าคดีนั้นก็ต้องขออนุญาต
แต่แต่ว่าคดีคดีนั้นอยู่ระหว่างการพิจารณาถ้ามีกฎเกณฑ์ทางศาลก็ต้องขออนุญาตศาลโอเคนะครับ
ตรงนี้มีการตั้งข้อสังเกตว่าคุณทักษิณก็จะพ้นคดีอยู่แล้วแต่เหมือนกับว่าขอทำไมขออนุญาตไปดูไบอ่ะแต่ว่าที่ศาลไม่
อันนี้อันนี้ไม่ได้ตามเรื่องตรงนี้นะครับ
ค่ะวันพ้นโทษจะเป็นสามสิบเอ็ดสิงหาคมนะคะแต่ว่ายี่สิบสองสิงหาคมคุณทักษิณมีความเคลื่อนไหวนะคะจะไปแสดงวิสัยทัศน์ค่ะกับงานของ
ครับ
Nation ที วี หัวข้อคือ Vision for Thailand ค่ะงานนี้เป็น Dinner Talk นะคะคุณทักษิณจะไปค่ะช่วง ห้าโมงครึ่งถึงสามทุ่มอ้าวออกมาเรียบร้อยนี่จะเป็นการโชว์วิสัยทัศน์ทางการเมืองทางแรกของคุณทักษิณหลายคนจับตามองนะคะว่าต้องมีนัยยะทางการเมืองอย่างแน่นอน
ครับอ่ะพูดถึง